มากินเยลลี่หนอนทรายของดีประจำเซี่ยเหมินกันค่ะ
你好นะ
ถ้าเรามาเดินที่ถนนคนเดินเซี่ยเหมินที่ประเทศจีนเนี่ยก็จะมีเมนูนี้เยอะมาก ถูสุนต้งหรือว่าเยลลี่หนอนทรายนั่นตัวนี้มีลักษณะเหมือนอาหารทะเลแต่ที่บีมกินอยู่เนี่ยคือไส้หมูนะ
ตัว
<laughs> คือยังไปไม่ถึงจุดที่เซี่ยเหมินตลาดอาหารทะเลเขามีสิ่งนี้วางอยู่หลายจุดทั่วตลาดด้วยนะคะ
นี้
นั่นก็คือกิโลกลาง
กิโล
สมมติว่าเวลาพ่อค้าแม่ค้าเขาขายพวกอาหารทะเลให้กับเราเนี่ยชั่งเป็นกิโลกิโลถ้าเราไม่เชื่อไม่มั่นใจเนี่ยให้เราเอามาชั่งที่กิโลกลางอีกทีนึงถ้าเขาชั่งไม่ตรงปุ๊บเราก็จะสามารถฟ้องร้องพ่อค้าแม่ค้าได้นั่นเองหลังจากเพื่อนคุณกิติซื้อเยลลี่หนอนทรายให้แล้วเขาก็พาเรามาทานอาหารเย็นด้วยกันซึ่งเพื่อนบอกว่าเป็นอาหารพื้นบ้านง่าย
หลัง ทาน
ๆที่นี่ <laughs> พื้นบ้านปูด้วยหินอ่อนหรือเปล่า มันดูยิ่งใหญ่อลังการอยู่นะ คือจริงจังอยู่นะคะร้านอาหารคือดิฉันทำตัวไม่ถูกไม่ได้แต่งตัวอะไรมาเลย แล้วก็ไม่ได้แต่งหน้าอะไรมาเลย แล้วก็ปนสงสัยไปด้วยเพื่อนบอกว่ามากินแบบอาหารง่ายๆ คืออันนี้ง่ายแล้วส่วนเยลลี่หนอนทรายเนี่ยเพื่อนบอกว่าส่วนที่เป็นเยลลี่ที่มันดึงๆนะมันเกิดจากการเอาไอ้ตัวเนี้ยไปต้มจนมันยืดๆออกมาแล้วก็แช่เย็นให้มันเกาะตัวเป็นก้อนคือยิ่งอธิบายยิ่งขนลุกแต่ว่าเพื่อนมันอร่อยมาก
ส่วน ใน แล้ว ให้มัน แต่
มันอร่อยเกินความคาดหมาย มันมีความกรึบกรึบมีความเด้งเด้งแล้วก็ใส่ซอสกับวาซาบิ เหมือนกินอาหารญี่ปุ่นแบบซูชิ feel นั้นแล้วว่าอย่าตัดสินน้องจากชื่อและหน้าตา
บอก
หลายเมนูเนี่ยเราต้องกินก่อนแม้ว่ากินไปแล้ว
ถึง
10 เมนูจะรอดแค่หนึ่ง แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแช่เหมือนจะมีผลไม้เหมือนผลไม้แช่อิ่มแบบนี้เยอะมากเป็นอะไรที่ถูกใจเอาวันนี้ประทับใจแล้วนะ
ที่ เป็น
ดิฉันคิดว่าดิฉันน่าจะรอดจากอาหารมื้อนี้แน่นอนก้อนๆตรงนี้เป็นผ้าเช็ดมือพนักงานก็จะมาบีบน้ำอุ่นให้
ก่อน
แล้วเขาก็จะเด้งออกมาเป็นผ้าเช็ดมือให้เราหลังจากอยู่ที่นี่มาหลายวันค้นเพราะว่าคนที่นี่มีหลายเมนูที่เขาทำจากห่านเป็นอาหารชั้นยอดที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองห่านของเขาจะไม่มีกลิ่นอะไรเลย
หลัง เป็น ห่าน
แล้วนี่ไฮไลท์หอยเป๋าฮื้อแบบขนาดยักษ์ความที่เมืองเนี้ยเนี่ยเป็นเกาะติดทะเลอาหารทะเลบอกได้เลยว่าโอ้
ด้วย
Amazing ได้ feeling เหมือนอยู่ภูเก็ตเพื่อนคุณกิติบอกว่าเธอชอบกินเนื้ออะไรนี่ก็บอกว่าชอบกินหมูเขาก็เลยสั่งซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งมาให้ <laughs> น้ำตาจะไหล เป็นอาหารมื้อแรกๆที่ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันได้กินอาหารที่อร่อยมากๆ ในชีวิตนี้รอดละอาหารทะเลต้องเรียกได้ว่าทำถึงกุ้งมังกรเอยใดๆเอยแล้วซุปของเขาสังเกตนะคะบีมากินซุปที่ฝูเจี้ยนหลายครั้งแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาเป็นซุปน้ำใสๆแล้วส่วนมากเนี่ยซุปเนี่ยก็จะเสิร์ฟมาในเมนูแรกเหมือนเป็นเมนูเรียกน้ำย่อยนั่นเองคือรอดคือเลิศแล้วนะวันนี้ต่อไปหมาล่าซวนช่ายบีมคิดว่าเมนูนี้อีกไม่นานจะต้อง
มือนี้ ตอบ หรือ
popular ในประเทศไทยแล้วแน่นอนนั่นก็คือต้มปลาใส่พวกผักกาดดองก็อร่อยเมนูมงคลต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองของเซี่ยเหมินอีกหนึ่งนั่นก็คือหมูสามชั้นตุ๋นชิ้นจัตุรัสและเขาก็จะทำหั่นสับๆให้ลงไปกับน้ำตุ๋นที่มีพวกธัญพืชต่างๆ
เม หมู หั่น
อยู่อันนี้ก็เป็น feel เหมือนขาหมูแต่จะมีความมันนิดนึงไม่แย่เลย และนี่ก็คือผัดหมี่สีชมพูใส่อาหารทะเลอีกเช่นกันอาเมนูนี้ไม่แย่นะคะ
ใส่
บอกแล้วว่าอย่าเพึ่งดมเนี่ยติดการดมหมูสามชั้นตุ๋นนี่ฉันลำเอียงหรือเปล่าตอนที่เจอหมูสามชั้นตุ๋นในเจ้าจีนฉันคืออยากจะร้องไห้แต่ที่นี่กลายเป็นว่ามันมีความคล้ายกับขาหมูบ้านเราเลยนวลนวลนุ่มๆเข้มข้นเด้งๆนึกออกปะหลังจากชดใช้กรรมมานานมื้อนี้รอดละตบท้ายของหวานด้วยซุปฟักทองและลังและนี่ก็คืออาหารพื้นบ้านบ้านเพื่อนคุณกิติ
ไง นวล หลัง นก